วันนี้ขอลองวิชา จะยึดอโยธยา วงศา
คิดจะชิงวางโถอังวางแน่ นารยะ ไม่ยอม ถึงร่างจะแหลก แหวกวงร้อมพวกเรานั้นพร้อมร้อง พา
ป้องมูล หทัยคือพระ สัมมา
บัดเดี๋ยวนี้ ข้าเนเมียวสีหบดี ตีหน้าด่านวิเศษชัยชาญแต่ ในดอกกับในแก้วยังสู้ข้าไม่ได้และพระองค์ท่านหรือจะปะด้วยทัพหงสาวดี
ทหารคุ้มครองพระสวามีกับโอรสของเราด้วย
นี่นะครับกองทัพอโยธยา
มะม่วงยายก่ำ โลละเจ็ดสิบบาท ยายก่ำนะวัดสวนแก้ว วันที่ ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด เมียซื้อไปบานเลย มะยงชิดโลละร้อยหกสิบ วัดสวนแก้วนนทบุรี ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด งานอะไรเนี่ย สวนแก้วฟู้ดเฟสติวัล พระพยอม
นอกจากกล้วยบวชหยกมณีนะคะที่นำรายได้เข้ามาสวนแก้วในส่วนของบูธโด่งตามซีฟู้ดคลองแปดนะคะเขามีน้ำปลาหวานนะคะที่ให้ทานคู่กับมะม่วงจากร้านของเขาเองแล้วก็จากตลาดผักผลไม้นะคะซึ่งตรงนี้ใครมาทำบุญซื้อ
วันเนี้ย วันนี้วันที่ยี่สิบ
วัด วัด วัดศรีเขตนันทาราม
อ๋อวันนี้วันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัด
ศรีเขต นันทารามเปล่าใช่ป่ะ
<laughs> ไม่รู้
วัดศรีเขตนันทาราม
ตรง ปากเกร็ดนนทบุรีเล่นเรื่องผู้เสียสละ ทารากับช่อมาลีวันนี้ไม่ผิดเย้
วันนี้เล่นเยอะเลย
ใช่
วันนี้วันนี้เล่นเยอะเลย
วันนี้ร้องไม่ได้หยุดเลย กับ กับกระโดดชื่ออะไรนะก้าวฟ้า
อะไรนะก้าวฟ้า
ก้าวฟ้า ใช่
ฝนตกหนัก ที่ถนนเสือป่า วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ สองห้าหกห้า มาซื้อสายชาร์จ ไปสามเส้น สองร้อยแปดสิบบาท เส้นละร้อยสองเส้น เส้นละแปดสิบหนึ่งเส้น เมื่อวานเตะมันถ้าหักไปซื้อไอ้นั่น ไปซื้อหอยแครงสามร้อย ต้องเปลี่ยนสายชาร์จอีกร้อยหนึ่ง หัวสองฝนตกนะ เนี่ยฝนตกหนักๆเลย แยกเสือป่า